รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไส้กรอก BKP
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก
จ๋า
ที่รักจ๋า
ค่ะ
ฉันมีข่าวดีจะบอกจ้า
ข่าวดีอะไรล่ะคะ
ฉันถูกลอตเตอรี่20 ล้าน
20 ล้าน
นี่ที่รักเธอฟังให้ดีนะเธอรีบเก็บเสื้อผ้านะเดี๋ยวฉันจะกลับไปหาเธอที่บ้านเดี๋ยวนี้แหละจ้า
เฮ้ยได้เลยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ถูกรางวัลที่1 20 ล้านเก็บเสื้อผ้าต้องพาไปต่างประเทศแน่ๆเลยอ่ะหาชุดสวยๆใส่กันดีกว่า ดีใจอะดีใจเลย สวยๆ เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ที่รักว่าแต่ที่รักจะพาไปเที่ยวประเทศไหนล่ะคะ
อ้าวเธออยากจะไปประเทศไหนเธอก็ไปเลยจ้าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเธอเธออยากจะไปประเทศไหนอยากจะไปที่ไหนเธอไปเลยจ้าแล้วก็รีบไปรีบออกไปจากชีวิตฉันด้วยจ้า
หมายความว่ายังไงอะคะ
ก็หมายความว่าแกน่ะออกจากชีวิตฉันไปได้แล้วนี่ฉันถูกหวยตั้ง20 ล้านทำไมฉันต้องมาทนอยู่กับคนอย่างแกฮะถ้าเกิดแกมาอยู่กับฉันเนี่ยฉันถูก20 ล้านสภาพแกนี่ปีเดียวคงกินฉันไปประมาณ10 ล้านแน่เลยไปแกออกจากชีวิตฉันไปเลยไปนางอ้วน
ฉันขอตาหน้าแกไว้เลยชีวิตแกหลังจากนี้ไปถ้าไม่มีฉันสักคนนะ
ทำไมวะ
แกเจริญ แกจะเจริญเจริญเจริญขึ้นไปเองเรื่อยๆเลย
ไป ถูกตั้ง20 ล้าน
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยซีมาครีม พฤกษาคลินิก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ยัง
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
อย่าว่าแต่พี่เจ็บเลยข้าก็จุกอยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ข้าไปลูกพี่เองนุ้ย
ก็รู้
จะวางจะอะไรให้มันดูมีเกียรติหน่อยสินี่ไปวางกับพื้นนี่ได้ไงเล่า
เอาแล้วพี่ใช้วางสูงสักแค่ไหนอะ
เอาระดับ สูงระดับ
ระดับไหนอะพี่
ยอดไม้ต้นนู้นน่ะ
ยอดไม้ต้นนู้น
เอาสูงขนาดยอดไม้เลยอะพี่
อะไร
ยก
อ่ะให้สมเกียรติสมเกียรติ
ไปดูหน่อยวัดด้วยสายตาเป็นไหม
ยอดไม้โอ้
นั่นน่ะยอดนั้นน่ะ
โอเคพี่
เตรียมตัว
พอไหมพอไหม
ฮะ
พอไหม
สูงอะไรได้ไหม
พอไหมพี่
แล้วพอ
พอยัง เอานะเอาให้ ต้นนี้หรือเปล่า
โอ้โห
ต้นนี้หรือเปล่าพี่
โอ้ย
เป๊ะมาก
ต้นโน้นจะมาวางตรงนี้เดี๋ยวหลังคาหัก
ต้นไหนเนี่ยพี่
โอ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหยุด
โอ้ โอ้ย
ข้าได้ยินเสียงอะไรจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแถวหลังพงไม้เนี่ย ไปดูดิ
มันจะมีอะไรแล้วก็
ไปเช็คดูสิ โอ้ย ตามมาติด
ไม่มีอะไรพี่
มีไหม
เนี่ยโดนจนหูฝาดหมดแล้ว
ข้าไปดูเอง
ฮะ
เสียงมันอยู่แถวเนี้ยสัตว์อะไรหรือเปล่า ใครนั่งนี่อยู่สองคนเนี่ย
ไม่มี
อะไรอะ
ต้องไม่เห็นสิ
เออไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเนี่ยกูเห็นน่ะ
ปล่อย
โอ้ยไม่เห็นก็ได
เอาอ้ย่างที่ซ้อม้เอาอย่างที่ซ้อม
โอ ย เจ็บใจจริงๆ เห็นมันวิ่งมาหลังอ่านไม่รู้หายไปไหน
โอ้ยพี่ หลังอานหมาแล้ว
เห็นวิ่งหลังไวๆหายไปไหนวะ
เฮ้ยลูกพี่ ที่ถ้าเรากลับบ้านมือเปล่าอ่ะ ไอหมอจีนคงต้องเอาเราตายแน่ๆเลยอ่ะ
หมอจีนหงเขาเป็นคุณพระหรือเปล่า
โอ้ ใช่ใช่
เองนี่มันสับสนหลายอย่างในชีวิตเองเนี่ยฮะ
นี่พี่หลายอย่างนะขืนเขาบังคับให้พวกเราขายตัวเป็นโสเภณีแทนนางทาสอ่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
อย่างแกนี่แหละไปขายตัวเป็นโสเภณีแทนพวกมัน
ถ้าเกิดมันบังคับอ่ะ
ข้าไม่อยากนึกเลยแต่งหน้าอย่างเองนี่แต่งหน้าเป็นผู้หญิงนะ
สวย
ผีตาโขน จะบ้าแล้ว
ก็กลัวพี่
ยังไงก็แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่
ข้าจะไม่ยอมกลับไปมือเปล่าเป็นเด็ดขาดนางวาดนางทาสตัวแสบ
ใช่
ข้าจะตามจับตัวเองให้ได้เฮ้ย เองแบกแคร่นี่นะพาข้าไปดูทางนู้นสิ
เอาประมาณไหนอะพี่
สูงทับยอดไม้นู่น
ยอมไม้นะ
เดี๋ยวถ้าเองยกทำไมเองต้องมือสั่นอย่างเงี้ย
ก็น้ำหนักพี่เยอะ
เองมานอนแล้วกันข้าเองไปนอน
โอ้พี่
ลูกพี่จะให้สูงแค่ไหนครับ
เอาไม่ต้องสูงมากเอาแค่ยอดหญ้าก็พอ
ยอดไม้นู่น แค่นี้พอไหมครับ
พอเดี๋ยว
แค่นี้พอไหมครับ
พอ
สูงขนาดนี้พอไหม
พอ
พองั้นเอาลง นะ โอ้ยนี่ต้องเอาแค่ไปคนเดียวอ่ะเนี่ยโอ้ย เอ้ยรอแค่ด้วย
ปลอดภัยแล้ว
ใช่ ปลอดภัยแล้ว อ่ะ นี่ ท่าน ข้าว่าข้าน่ะปลอดภัยจากพวกมันละ
ใช่
แต่เริ่มไม่ปลอดภัยจากท่านแล้วเนี่ย จับไว้อยู่ได้ นี่เรียบร้อยแล้ว ข้าไปแล้วนะ
เดี๋ยว
อะไรล่ะ
นี่ ข้าอุตส่าห์ช่วยเจ้าเนี่ยเจ้าไม่คิดที่จะบอกชื่อแท้ข้ารู้บ้างเลยไง
ข้าบอกก็ได้ ข้ามีชื่อว่า วาด
นราธิวาสหรือว่าปาสังขวาสล่ะฮะ
ปากคออย่างนี้เนี่ยนะถ้าไม่หยุดพูดอ่ะข้าจะอาละวาดเดี๋ยวนี้ ชื่อว่าเฉยๆต้องสะกดให้ไหม
วาด
ดอ อาวอวาด
เฮ้ย จะบ้าเปล่าดออาวอดาว
อ้าว
ไปสะกดย้อนหลังทำไมเล่า
นี่เสร็จเรื่องแล้วเข้าไปนะ
เดี๋ยว นี่ข้าอยากจะรู้ว่าไอ้พวกนั้นมันตามล่าเจ้าทำไมฮะ อ้าวนิ่งทำไมเล่า อะไร
เดี๋ยว
รออะไร
รอเพลง
ทำไม
โอเค เพลงมา ข้าอินแล้ว คืออย่างนี้ ข้าเนี่ยนะ เป็นทาสในเรือนเบี้ยของไอ้หลวงโอสถ ไอ้หลวงท่านนั้นน่ะ มันก็ขายค่ายกับโรงโสเภณี ท่านคิดดูสิ ชีวิตทาสอย่างข้า ต้องไปอยู่ในโรงโสเภณี มันคงจะเหมือนขึ้นสวรรค์
ตกนรกหรือเปล่า
ก็นั่นแหละขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา ข้าทำใจไม่ได้หรอก ข้าเลยต้องหนีออกมา ข้าคิดเอาไว้อยู่แล้วนะว่าชาติเนี้ย ข้าจะไม่ยอมเป็นทาสใครเด็ดขาด ท่านรู้แล้ว
นี่
ข้าไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน นี่ถ้าเกิดเจ้าไปอยู่ที่โรงโสเภณีนะเจ้าไม่ต้องกลัวเลยนะ
ทำไม
ข้าจะอุดหนุนเป็นคนแรกเลย
บ้าเหรอ ขอบใจแล้วกันที่ช่วยข้า
นี่ ข้าจะบอกให้นะเจ้านี่โชคดีมากเลยนะที่ได้มาเจอกับข้าเนี่ย
ก็ถ้างั้นเสร็จ
แล้วไม่คิดที่จะเปิดให้ข้าดูหน่อยเหรอ
ฮะ นี่ เปิดอะไร
ก็เปิดหน้าเปิดตาให้ข้าดูหน่อยสิ
เปิดหน้าก็ดูหน้าดิ ในฐานะที่ ท่านช่วยชีวิตข้า ข้าเปิดให้ท่านดูก็ได้
ช่างสวยมากปากนิดจมูกหน่อยตาคมคิ้วดก ไม่เห็นเลยมิดชิดกว่าเดิมอีก เปิดให้ข้าเห็นชัดๆหน่อยสินาง
ก็ได้ เอา ไม่พูดอะไรเลย
เดี๋ยว
รออะไร
รอเพลง ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่ง ทั้งสุดซึ้งตรึงใจ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวทันจิตาสุวัชราธนากิจอายุ 28 ปีรักเด็กค่ะสัดส่วน 24 34 35 สูง100 กว่าๆชอบไหมชอบไหม
เอ้ย จะตายแล้วแม่นาง นี่นางคิดว่านางเป็นอะไรอยู่เนี่ยฮะ
อ้าวก็เห็นร้องเพลงนางงามมา ทำไมเห็นข้าต้องร้องเพลงนางงามด้วย
คือที่ข้าร้องเพลงนี้ข้าอยากจะบอกเจ้าว่า หน้าเจ้าอ่ะไม่เหมือนพวกทาสทั่วไปเลยอ่ะ
หรอ
ลักษณะอย่างเจ้านี่นะถ้าเกิดไปอยู่ที่โรงโสเภณีนะรับรองได้เลยว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันแน่ๆ สภาพศพเธอคงตายไม่สวยแน่ๆลิ้นต้องจุกปากเชื่อฉันสิ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน เอาล่ะยังไงข้าก็ขอบใจท่านกันละกันที่ช่วยชีวิตข้าไว้อะ เสร็จเรื่องแล้วก็ ทางใครทางมันนะข้าไปละ
เดี๋ยว
โอ๊ย อะไรอีกเล่า
นี่ ข้ามีงานให้เจ้าทำ
คนอย่างข้านะไม่มีวันทำงานให้เจ้าหรอกเชอะ
นี่แน่ ค่าจ้าง2 ตำลึงทอง
จะต้องบุกฝ่าดง คงไหนไหนก็บัญชา มาได้เลย ท่านนาย
อ้าวแหมรับง่ายๆเลยน้อง
ทองมันแพง ท่านจะให้ข้าทำงานอะไรเหรอบุกฝ่าป่าดงยังไงนะข้าก็ทำบอกมาเลย
โอ้โหแหมดึงเบรกมือเอียดอยู่นะ
แหมทองบาทเท่าไหร่แล้วตอนนี้20,000 กว่าแล้วท่าน แล้ว ตกลงจะให้ข้าทำงานอะไรล่ะ
เดี๋ยวก็รู้ องค์หญิงจะถูกลอบทำร้าย
หญิงจะถูกลอบทำร้าย หญิงไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าลอบเนี่ยนอกจากจะใช้ดักปลาแล้วยังใช้ทำร้ายหญิงได้ด้วย
โอ้ย องค์หญิงเพคะ ตั้งแต่เข้าป่ามาเนี่ยรู้สึกว่าองค์หญิงจะลวนแล้วนะคะ นี่ลอบทำร้ายอ่ะหมายถึงว่ามีคนอ่ะที่จะทำร้ายองค์หญิงค่ะไม่ใช่ลอบจับปลา นี่ ท่านองเร
นี่ใช่เดี๋ยวเราจะเลี้ยงลูกไปตรงศูนย์หน้าแล้วเราจะยิงให้เข้าประตูเลยวะ บ้าแล้วบ้าแล้วเราอองดินไม่ใช่อองลีนะฟุตบอล
ท่านองดิน ในเมื่อจะเกิดอันตรายต่อองค์หญิงแบบเนี้ย บ่าววีว่าเฮ้ บ่าวว่าองค์หญิงอะเสด็จกลับเมืองเชียงน้อยเถอะไหมคะ
ไม่ ยังไงอ่ะหญิงก็ต้องตามหาเจ้าพี่ให้พบก่อน
ถ้างั้นเราต้องเปิดเผยตัวแล้วล่ะ เพื่อให้ศัตรูเนี่ยนะมันแสดงตัวออกมาเราจะได้จัดการมันง่ายขึ้น
งงนะเนี่ย
ตีดก็งงอ่ะท่านองดินช่วยเคลียร์หน่อยไหมคะ
นางวาดออกมาสิ
มาแล้วแหม นึกว่าท่านเนี่ยจะไม่เรียกข้าสละ
นี่ทำความเคารพองค์หญิงซะก่อน
สวัสดีเพคะองค์หญิง
ตามสบายจะบ้า
องค์นี้ นี่ที่ข้าไหว้ไปเนี่ยข้าก็ไหว้ส่งๆมาอย่างนั้นแหละ คนอย่างข้าเนี่ยนะไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดองค์หญิงที่ไหนฮะจะมาท่อมๆอยู่ในป่าทุรกันดารแบบนี้ท่านฮะ
นี่นางวาด เนี่ยนะองค์หญิงเอยาวดีแห่งเมืองเชียงน้อย
หรอ เนี่ยเหรอองค์หญิง โด
ทำยังไงเจ้าถึงจะเชื่อข้า
องค์หญิงเอยาวดีแห่งเชียงน้อยเนี่ยนะจะต้องมีของ3อย่างประจำกาย อย่างแรก คือองครักษ์ อย่างที่สองคือนางข้าหลวงและอย่างที่สามสำคัญมากๆธรรมรงค์ทับทิม
งั้นนี่อย่างแรก องครักษ์ประจำตัวข้าท่านอองดิน
ไหนอะ
ไม่มองใครล่ะข้านี่แหละ ข้านี่แหละองดินพญาเหยี่ยวแห่งเมืองเชียงน้อยเป็นองครักษ์ขององค์หญิง
พูดมาได้พญาเหี่ยวพญาเหี่ยวหรือพญาเหี่ยว
นี่
นี่มันไม่ตลกนะท่านอย่ามาหลอกข้าเลย ยังไงข้าก็ไม่เชื่อท่านหรอก
นี่หัวเราะแบบนี้ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นดู บัตรของข้า พลาดเล็กน้อย
โอ้โห แต่
เชื่อหรือยัง
ตีขนาดนี้ดูสิ
ตีจะขึ้นตาเลยตีจะขึ้นตาเลย
โอ้ยพอ ข้าเชื่อละ ว่าท่านเนี่ยคือธัญบุรี
องครักษ์นี่แสดงว่าดูไม่เต็มใช่ไหม
พอ เต็มแล้ว อะ ถ้างั้นนี่คืออย่างที่หนึ่ง แล้วอย่างที่สองล่ะไหน นางข้าหลวงประจำกาย
ข้านี่ไง ตีถึงตีตีตะลีตีถึงตีตีตะลีตีถึงถึงตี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 ถึง
โอ้ยตลกอ่ะไอ้บ้า
ไม่เชื่อเหรอ
โอ้โหมาเต้นขนาดนี้คงเชื่อได้มั้ง
ไม่เชื่อใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
ชัดไหม
โอ้ มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
บัตรทอง
โอ้โห พอละติดตะลิติดชึ่งไปนั่งที่เดิมข้าเชื่อละ โอ้โห เดี๋ยว องครักษ์กับนางข้าหลวงเนี่ยนะ สามารถโกหกได้แต่งเรื่องขึ้นมายังไงก็ได้ ข้าอยากดูอย่างที่สามมากกว่าธรรมรงค์ทับทิมแหวนคู่กายถ้ามีสิ่งเนี้ยข้าถึงจะเชื่อ
นี่ไง เชื่อหรือยัง
โอ้ยน้ำงามมากเลยอะ
โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
นี่ น้ำก็งามนะงานละเอียดมากแต่ข้าจะบอกให้นะแหวนแบบเนี้ยแถวเมเจอร์ขายเยอะมากเลยอะ จริงๆไปดูสิแต่ละร้านเนี่ยนะติดป้ายเลย199 บาท โด อย่างนี้เนี่ยนะของปลอมเยอะแยะข้าจะบอกให้ถ้าเป็นร้านที่ดีจริงๆ เขาจะต้องมีใบ certificate โอ้แต่ข้าไม่ได้อยากดูโอ้โห โอ้โห โอเค
ใหญ่พอไหม
ใหญ่พอแล้วข้าเชื่อแล้วองค์หญิง
ทางโน้นองค์หญิงอ่ะ โน่น
มึนเลยเด้
เชื่อยังข้าไม่เชื่องั้นดูสามอย่างพร้อมๆกัน
ว้า นี่ ไอ้สองอย่างแรกนี่ไม่เท่าไหร่คนบ้าอะไรพกมาทั้งกรอบรูปอย่างเงี้ยนะคะ มึนแล้ว
เอาละพรุ่งนี้นะองค์หญิงจะต้องขึ้นเสี่ยง
เสรียง
ตะเลียง
แต่คราวนี้มันเสี่ยงจริงๆนี่แบกกันมาจนจะหักอยู่แล้วเนี่ย